เอ๊ะทำไมคนเดียวอ่ะ
สบายเนาะทำสองคนอะ
เมื่อก่อนก็เคยสบาย
ใครล่ะ
ใครล่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะ
โทษทีนะทำรถใครรถมันอะ
ใครหรอ
ใช่
อื
โทษทีนะคนละคันอะ
ม ปกติ ปกติก็เห็นทำอาสามสองไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เคยครับ โทษทีนะ
โถ ระวังนะพูดโกหกคน
คนละคันครับ
โกหกคนตายตกนรกนะ
เพราะกูลงไปนรกครึ่งตัวแล้วกูไม่เคยกลัวครับโทษทีเนาะ เพราะว่ามีคนก้าวขาลงไปกับกูครึ่งนึงแล้วกูก็ไม่กลัวเนาะ
อย่างตึงอ่ะพี่สาว พี่ชื่ออะไรอ่ะ
สีครับสีชื่อสีครับนามสกุลแหบครับไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเหมียวอิงครับ
เหมียวอิง
ใช่ครับ
สีได้ยินมาแว่วๆใช่คนเมื่อคืนหรือเปล่าครับเนี่ย
คนเมื่อคืนคืออะไรอ่ะ
คนเมื่อคืนนะครับ คนเมื่อคืนที่อยู่กับเขาอะครับ สีได้ยินข่าวมาแว่วๆอะครับ
เอ็ม จี จัดจัดไอ้เหี้ย
ข่าวอะไรวะ
ข่าวอะไรวะ
ได้ยินข่าวมาครับผีพายมันกระซิบบอกอะครับผีพายครับรู้จักผีพายไหมครับ
ไปเอามา ไปเอามาจากไหน ผีพายไอ้เหี้ยอ้างผีพาย
ผีพายมันกระซิบบอกอะครับใช่
เหี้ยคิดไปคิดมาอย่า
ลูกกงลูกกอกอะครับ
อย่าไปรู้จัก
อ่ะ อย่าอย่ามาแนะนำน้องแบบนี้ครับว่าอย่ามารู้จักสีอะครับรู้จักสีไว้อะดีแล้วครับจะได้รู้จักทุกคนด้วย
สภาพ
แล้วเจอใครไม่เจอเนาะ
อืม
เจอกูด้วย
เออ
มึงหลบไม่พ้นหรอกเนาะเพราะกูบอกแล้วว่ายังไงกูต้องหาให้เจออะ
ส่งมาส่งมาส่งมา เจ๊โกรธอะไรผมปะเนี่ย
กูไม่ได้โกหก
แล้วเบาๆนะ
กูไม่คิดว่าใช่อ่ะกูไม่คิดว่าต้องเปลี่ยนลุคขนาดนี้แบบจากหนุ่มมัดผม เปิดหน้าเปิดตาต้องมาเปลี่ยนทรงผมเอาผ้าปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าปิดหน้าตั้งแต่เมืองก่อนแล้วปะ
อื
ไม่ต้องพูด
มปกติ เอาหลักฐานมายืนยันกันไหมล่ะ พึกพึกเอาหลักฐานมายืนยันไหมเล่า
หลักฐานอะไร
หลักฐานรูปภาพไงการแต่งตัวไง กูยอมอยากกูยอมทิ้งกูยอมเสียเวลาเลยนะกูไม่ยอมไปทำไม้เลยนะ
ทำไมก็ ก็ผมเปลี่ยน
เปลี่ยนลุค
ผมเปลี่ยนแล้วผมไม่ก็จากตัดเมื่อเปลี่ยนเมื่อวาน
เปลี่ยนเมื่อไหร่หรอครับ แบบอยากอืมเพิ่งเปลี่ยนงั้นอ่ะเขาเรียกว่าเพิ่งเปลี่ยนครับ แสดงว่าเจออะไรครับก็เลยเพิ่งเปลี่ยนอ่ะ
ใช่ก็เพิ่งเปลี่ยน ไม่ไม่เปลี่ยนก่อนเจ๊
อืม สีผมมันก็ ไม่เหมือนเดิมอ่ะเนาะแต่มันคงแบบเปลี่ยนทรงอ่ะมันคงเปลี่ยนทรงอ่ะสีมันก็เลยแบบเข้มขึ้นนะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเหมือนเดิมแค่ผมสั้น
ก็ใช่ไงครับก็สีพูดอยู่ไงว่าผมมันอาจจะเปลี่ยนทรงมันก็เลยทำให้สีเข้มขึ้นถูกไหมครับสียังไม่ได้พูดอะไรเลย
เจ๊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  ผมขอโทษนะผมขอโทษนะแบบผมขอโทษขอพูดคำหนึ่งนะ มึงเป็นเมียกูปะเนี่ยอะ
มึงโกรธกู กูบอกแล้วว่าอย่าให้กูเจอ
เจ๊เป็น เจ๊เป็นพี่ในแก๊งใจเย็นนะ มึงพูดเหมือนมึงเป็นเมียกูอะเจ๊
เห็นไหมเห็นไหมดูน้องเขาขำอะ กูบอกแล้วว่าอย่าให้กูเจอ ก็เหมือนมึงไง
เฮ้ยเฮีย
พวกมึงไงเวลากูจีบผู้ชายปุ๊บคนนั้นเป็นลูกมั่งล่ะคนนี้เป็นผัวมั่งล่ะไม่ต่างกันหรอกดีกูไม่เดินมาบอกว่า คุณครับ ลูกหิวนมครับคุณไม่ไปดูลูกหน่อยเหรอครับ
โอ้โห
คุณมาห่วงกับผู้หญิงอะไรแบบนี้เหรอครับไม่ได้นะครับจะให้กูพูดแบบนั้นไหมล่ะเอาไหมล่ะกูคิดอยู่
สภาพ อย่าเลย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 เออผมผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
อืม แล้วเวลากูอะทำไมทำกันล่ะทำไมทำกูลงคอล่ะ
เอาผมไม่ได้ตัวตั้งตัวตีนะผมตัวตามเฉยมีตัวเปิดมันก็ต้องตามก่อน
หืม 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 มึงก็ตัวซ้ำ มึงก็ซ้ำไงเนี่ยกูขนาดกูคนเดียวเนี่ยกูยังสู้ได้เลยนะเป็นไง
มันก็
อืม
ก็
อื
ก็
ม
อืมให้กูพูดบ้าง ก็พี่เขาตะเขานำไปแล้วคนมัน
อ๋อหืมกูต้องเดินตามมาฟังใช่ไหม
อะไรจัด อะไรวะเนี่ย
ชอบเจ๊ว่ะ
กูบอกแล้วอย่าให้กูเจอไอ้พวกที่เหยียบย่ำกูอ่ะ อย่าให้กูเจอ
เออจากเจเจเก่ง
อ่ะแล้วกูเอาให้กูทำไมเนี่ย
เออเจเอาให้น้อง
อุ้ย อุ้ย น้องวะ
ให้น้องพึกครับเอาคืนมาให้น้องพึก
โอ้โห พึกพึกวะ ปกติมันไม่ใช่พึกไม่ใช่น้องนะแบบเอ้ยเจ๊ต้องให้ผมอะไรเงี้ยมัน มันแปลกๆว่ะ
เออ เออช่วงนี้อ่ะมีคนบอกอายุเยอะอยากเป็น
อะไรกูมาทำไมอีกล่ะ
มึงไปไกลๆดิ <laughs>
<laughs> เจ๊ผาย
ไอ้เหี้ยกู
กูก็ส่งอยู่นั่นแหละโอ้ย
กูลนไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> เก๊กท่าก่อนไหมเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปกันเก๊กท่าก่อนไหม
เออ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าวไม่ต้องเหรอกูถ่ายแล้วสิโทษทีนะ
ไม่ต้อง เออเออ
ไม่ทันแล้วว่ะ
เฮ้ยเต็มโลกเหรอ
<laughs>
โอเคครับ
สงสารว่ะกูไปแล้วกู กูไปทำต่อแล้ว
โอเคโอเคไปเจ๊ขอร้องอะ
ทำไมกลัวกลัวจะรู้อะไรหรอหรือว่ายังไง
รู้อะไรไม่รู้ไม่มี
หรือว่าเป็นมันเป็นแบบเวลาพูดกับกูแม่งก็เสียงหนึ่งก็ไม่ต่างกันปะเวลาอยู่กับสาวพูดเสียงหนึ่งปะเวลาอยู่กับกูก็พูดเสียงหนึ่งก็ไม่ต่างกันหรอกที่หลังอย่ามาด่ากูว่าเวลากูอยู่กับผู้ชายอะเสียงนู้นเสียงนี้ เนาะอย่าว่าคนอื่นนะถ้าว่าคนอื่นแล้วมันจะเข้าตัวเองอ่ะ ไม่เอาเนาะ
เฮ้ย เออดีดีดีเออดีเจ๊ดีผม ขออโหสิกรรมที่ทำทั้งหมดไปก่อนหน้านี้แล้วกัน ขำอะไรไปดิ
กูขำตอนนี้แบบมึงโลกอะ
เออ
ปกติมึงไม่โลกไง
เออ
กูชอบกูสะใจกูรู้สึกดีอ่ะ
อืม อืม
นั่นแหละ รู้สึกดีมาก กูไปแล้วว่ะ